กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 31 เจอหน้า พระแพรแนะนำคาร่าและเดลฟีนให้คุณท่านทั้งสองได้รู้จัก เธอนั่งข้างๆคาร่า ส่วนใบหม่อนตอนนี้ตกไปอยู่ในอ้อมกอดของคาร่าเรียบร้อย สองได้แต่มองตามคนทั้งสาม เห็นแล้วก็หึง ไหนว่าเป็นเพื่อน ทำไมต้องนั่งใกล้กันขนาดนี้ แล้วใบหม่อนเนี่ย ตกลงจะเอายังไง ไหนเรียกเธอว่าแม่สอง แล้วทำไมถึงได้อยากมีแม่อีกคนเป็นสาวฝรั่งตาสีฟ้าล่ะ สองได้แต่คิดเท่านั้น เพราะทำอะไรไม่ได้ สองมันก็แค่หมา จะไปขัดขวางเจ้านายได้ยังไง สองจึงได้แต่นั่งทำหน้าบูดอยู่ข้างๆแม่ๆของตัวเอง ท่องเอาไว้ ดีแค่ไหนแล้ว ที่พระแพลไม่ไล่เธอกลับบ้าน ตกตอนเย็น ที่บ้านของลินดาจัดงานเลี้ยงต้อนรับลูกสาวและเพื่อน สองนั่งมองเมียตัวเองกับคลาร่าที่ดูสนิทสนมกันเกินกว่าเพื่อน สองทำใจไม่ได้หรอกที่เห็นพระแพลอีอ๋อกับใคร พอทานอาหารได้นิดหน่อยก็เอ่ยปากขอตัวกลับบ้าน ก็วันนี้ใบหม่อนก็คงอยู่กับแม่แพรของเจ้าตัวนั่นแหละ สองก็คงหมดประโยชน์ เดินหน้าเศร้า ขายาวๆที่เคยภาคภูมิใจนักหนา มาวันนี้สองคิดว่ามันช่างหนักและไร้ค่านัก อยากตัดให้มันสั้นลง สองจะได้เดินสะดวกกว่านี้ สองขึ้นรถแล้วขับออกไป กลับไปนอนที่บ้านของตัวเองดีกว่า แพลเธอกำลังทำให้ฉันจะโดนฆ่าจากภรรยาของเธอนะ คลาร่ากระซิบกับเพื่อนสาว หลังจากที่อีกคนให้แกล้งทำเป็นสวีทหวานกันต่อหน้าภรรยาของเพื่อน เล่นอะไรแปลกๆ โกรธกันแทนที่จะปรับความเข้าใจ เดี๋ยวคลาร่าก็โดนฝังอยู่ที่เมืองไทยนี่หรอก <laughs> ไม่ชอบหรอ แต่ก่อนเห็นตามจีบฉันนักหนานี่ ไม่ชอบ เพราะเธอไม่โสดแล้ว คลาร่างอนเพื่อน ก่อนจะหันไปทานอาหารไทยฝีมือของแม่ของเพื่อนต่อ อร่อยดีทีเดียว วันหลังต้องขอเข้าครัว และเข้าไปเรียนรู้อาหารพวกนี้บ้างแล้ว ตกดึก ใบหม่อนมานอนกับแม่แพรของเจ้าตัว แต่เด็กฉลาดกลับทำตัวไม่ฉลาดซะแล้ว หลังจากพระแพรอาบน้ำแต่งตัวให้แล้วเสร็จ พูดคุยกับลูกอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่พอจะเอาเข้านอน ใบหม่อนกลับร้องไห้งอแงซะอย่างนั้น แม่สอง แม่สอง หาแม่สอง นอนกับแม่แพรนะคะ ใบหม่อนไม่ดื้อนะลูก พระแพรจนใจ นี่ลูกเธองอแงมาจะครบชั่วโมงแล้วนะ ง่วงแต่ไม่ยอมนอน ได้แต่บอกว่า หาสอง หาแม่สอง พร้อมกับน้ำตาอยู่นั่นแหละ เชอะแม่แพรเป็นคนอุ้มท้องมาตั้ง9 เดือนเชียวนะเราก็เป็นคนคลอดหนูออกมาอีกด้วยไหนจะกินนมแม่อีกตั้งหลายเดือนแค่ห่างกันไปปีเดียวใบหม่อนก็ทำเป็นลืมกันแล้วหรอเอาของเล่นเอาของกินมาล่อก็แล้วแต่ใบหม่อนก็ไม่ยอมหยุดงอแงสักทีลูกนะลูก แม่งอนแล้ว พระแพรเองก็น้อยใจลูกสาวร้องไห้จนตาแดงตั้งใจจะกลับมาหาเร็วที่สุดแต่ลูกไม่เห็นใจกันเลยรักกันมากก็ไปอยู่ด้วยกันเลยนะ ว่าแล้วพระแพรก็อุ้มเด็กที่เคยฉลาดออกจากห้องนอนก่อนจะเดินลงไปที่บ้านผ่านทางเชื่อมของบ้านทั้งสองหลัง พระแพรมองผ่านสนามหญ้าหน้าบ้านคุณท่านเห็นหมาตัวหนึ่งกำลังนั่งมองหลังคาบ้านแม่ลินดาอยู่ดึกดื่นมานั่งทำไมแถวนี้เดี๋ยวยุงก็หามไปกินหรอก โตแต่ตัวแต่สมองไม่โตบ้างด้วยหรือยังไงกันนะเธอเดินเข้าไปหาอีกคนเพื่อจะนำใบหม่อนไปให้ลูกสาวจะได้นอนสักทีถึงจะงอนลูกแต่ยังไงแม่ก็คือแม่นั่นแหละสุขภาพของลูกสำคัญมากกว่าทุกสิ่งเสมอ สองขับรถกลับบ้านไปแล้วตั้งใจว่าจะเข้านอนแต่สองนอนไม่หลับเพราะคิดถึงพระแพรเหลือเกินนอนพลิกไปพลิกมาจนในที่สุดหัวใจมันก็สั่งว่าได้เห็นหลังคาบ้านเขาก็ยังดีวะ ดูว่าเขาปิดไฟเข้านอนเรียบร้อยแล้วสองถึงจะไปเข้านอนบ้าง มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ พระแพรถามสองด้วยเสียงดุๆหน้าตายังคงบึ้งตึงเหมือนเดิม แพรพูดกับพี่เหรอคะ สองดีใจที่น้องพูดด้วยไม่ค่อยเชื่อหูตัวเองนักจึงต้องถามพระแพรย้ำอีกรอบพร้อมกับชี้นิ้วมาหาตัวเอง พูดกับหมาละมั้ง ว่า พี่ จะบอกพระแพรยังไงดีล่ะว่าสองอยากเห็นอีกคนปิดไฟเข้านอนเรียบร้อยก่อนแล้วสองถึงจะหลับลงได้ก็คนมันรักมันคิดถึงเพิ่งเจอหน้าครั้งแรกมันก็อดรู้สึกดีไม่ได้นี่ถ้าไม่มีภาพบาดตาบาดใจสองจะนั่งอยู่ตรงนั้นจนกว่างานเลี้ยงจะเลิกเลยทีเดียว เอาลูกไปนอนด้วยใบหม่อนไม่ยอมนอนเรียกหาตาคุณอยู่นั่นล่ะ สาวตัวบางยื่นลูกให้แม่อีกคนใบหม่อนโผล่ตัวเข้าไปหาคุณแม่ขายาวก่อนจะสบหน้าลงไปกับอกแม่ทั้งน้ำตา คุณแม่คนอุ้มท้องน้ำตาตกในไปแล้วใบหม่อนเจ้าเด็กใจง่ายจากกันแค่ปีเดียวก็ใจเป็นอื่นซะแล้วจำไว้เลยแม่จะไม่รักใบหม่อนแล้วนะ พระแพรหันหลังกลับเหล่าก็เดินหนีออกจากภาพบาดตาบาดใจตรงหน้าพระแพรเหมือนกับคนอกหักไม่สมหวังในความรักก็ไม่ปาน สองได้แต่มองเจ้านายหัวใจเดินจากไปแล้วน้องมาคุยกับเธอด้วยเราได้คุยกันแล้วดีใจเป็นที่สุดสองได้แต่โบกมือลา ก่อนจะพาลูกสาวเดินขึ้นห้องไปนอน ขอบคุณนะใบหม่อนที่พาแม่แพรมาหาแม่นะ สองจุมพิษกลางศีรษะของลูกสาวที่หลับไปแล้วก่อนจะพาลูกสาวขึ้นบ้านเพราะนี่หมอกก็เริ่มลงแล้ววันนี้จะเป็นอีกวันวันที่สองมีความสุขและนอนหลับฝันดี เช้านี้ครอบครัวของลินดาทั้งหมดจะพาแขกไปเที่ยวจังหวัดใกล้ๆค้าง2 คืนเมื่อคืนนี้พระพลานอนไม่ค่อยหลับเพราะงอนลูกสาวที่ลูกไม่รักวันนี้จึงประชดลูกด้วยการไม่อยู่ให้เห็นหน้าตอนแรกว่าจะเอาลูกไปด้วยนั่นแหละแต่ในเมื่อใบหม่อนไม่รักพระพลาเธอก็ไม่สนใจเจ้าเด็กนั่นแล้วเหมือนกัน เชอะไปอยู่ด้วยกันให้พอเลย ฟากสองรีบตื่นแต่เช้าพาลูกสาวอาบน้ำแต่งตัวมาหาแม่ทว่าบ้านของป้าลินดากลับปิดเงียบถามแม่บ้านได้ความว่าทุกคนเขาไปเที่ยวกันแล้วและจะกลับวันมะรืนสองจึงพาลูกเดินคอตกกลับมาที่บ้านของตัวเองไปเที่ยวก็ไม่บอกไม่เคยเอ่ยปากชวนกันสักคำเลยสองเพิ่งจะได้เจอหน้ากันแค่เมื่อวานเท่านั้นแต่น้องก็หนีกันไปอีกแล้วสองแม่ลูกหัวอกเดียวกันซึ่งผู้หญิงที่พวกเธอรักที่สุดต่างก็พากันหนีหน้าและยังไม่ยอมพูดกันสักคำ ดูแล้วท่าทางของสองกับใบมอนน่าสงสารมากเหลือเกิน สองมาทานข้าวลูกมาเอาใบหม่อนให้พี่เลี้ยงเขาได้แล้ว แม่เลี้ยงกำลังนั่งทานข้าวกับคนในครอบครัวพอเห็นแฝดแม่ลูกเดินคอตกกลับมาก็ได้แต่รู้สึกสงสาร สองส่งลูกให้กับพี่เลี้ยงก่อนจะนั่งลงกินข้าวฝั่งตรงกันข้ามกับพี่หนึ่งทอใหม่และพี่ผ้าฝ้ายเองก็ไม่อยู่เหมือนกันเพราะพวกเขาไปเที่ยวกันหมดส่วนเกินอย่างหนึ่งและสองได้แต่มองหน้ากันแล้วตักโจ๊กหมูเข้าปากของตัวเองเงียบๆเดลฟีนแม่ของคลาร่านั้นหย่าร้างมาหลายปีแล้วเดลฟีนมีลูกตั้งแต่อายุ18ตอนนี้คลาร่าอายุ25เดลฟีนจึงยังสาวอายุเพียงแค่43เท่านั้น พอได้เห็นลินดาครั้งแรกจึงรู้สึกเกิดชอบพอขึ้นมาทันทีมันรู้สึก spark ที่หัวใจแต่โชคร้ายลินดามีเจ้าของซะแล้วแต่ก็อย่างว่านั่นล่ะท่านนอนด้วยสักครั้งก็ยังดีเดลฟีนจึงถือโอกาสนี้อ่อยลินดาซะจนคลาร่ารู้สึกอายแทนมารดาตัวเองไปแล้วคลาร่าเองก็ไม่นึกว่ามารดาตัวเองจะเป็นได้ถึงขนาดนี้คลาร่าได้แต่เอ่ยขอโทษพระพลา ส่วนพระพลานั้นพอเห็นก็รู้สึกขำซะมากกว่าไม่ได้นึกถือสาอะไรหรอกเพราะขนาดแม่งามตายังอดขำไปด้วยไม่ได้ แม่ลินดาคนแมนหวาดกลัวเดลฟีนซะจนเสียสติหมดกันฉายามาเฟียแก่ที่แม่งามตาตั้งให้ งามตา งามตาต้องช่วยพี่นะคะใหญ่นั่นน่ะจ้องจะจับพี่ไปผสมพันธุ์อ่อยพี่สารพัดเลยเฮ้ยพูดแล้วพี่ก็ขนลุก ลินดาเดินไปเดินมาในห้องพักของโรงแรมปวดหัวอยากให้เดลฟีนกับลูกสาวกลับไปไวๆนี่ถ้าไม่ใช่แขกของผ้าแพรแล้วล่ะก็จะสั่งคนจับไปถ่วงน้ำขอหามาอ่อยคนที่มีเจ้าของแล้วแบบเธอ คุณเดลฟีนเธอก็สวยออกนี่คะพี่ลินดาไม่ชอบหรอ ไม่เคยแม้แต่จะคิดพี่คนนี้รักงามตาคนเดียวจ้ะ ปากหวานจริงคนอะไรนะ อยากชิมไหมล่ะจ๊ะ อยากชิมมากเลยค่ะตอนนี้ พอได้ยินเมียบอกแบบนั้นลินดาก็แทบจะหันคอเคล็ดเมียเธอตั้งแต่ได้กันมาก็มีครั้งนี้แหละที่อีกฝ่ายยั่วยวนกัน อย่าบอกนะนี่งามตาหลงรักลินดาเข้าให้แล้วโฮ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 ไม่ได้คิดไปเองแน่ๆเดี๋ยวลองไปถามจากปากของเจ้าตัวดูว่ารักกันบ้างอะยังไม่ว่าจะรักหรือไม่รักแต่ลินดาก็ไม่สนใจหรอกเพราะขอแค่รักอีกคนและได้อยู่เคียงคู่กันไปแบบนี้จนตายลินดาก็พอใจมากแล้ว วันกลับของครอบครัวลินดาคลาร่าละอายแก่ใจมากเพราะแม่ตัวเองทำตัวใจแตกในวัยแก่มาอ่อยแม่ของผ้าแพรพอจบทริปคลาร่าก็ขอตัวพาแม่ไปเที่ยวเองในทันทีคนที่โล่งใจที่สุดคือลินดาคนเสน่ห์แรงนะสิเรียกได้ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะถูกข่มขู่คุกคามทางเพศในตลอด3 วันที่ผ่านมาเชียวนะ สองพาใบหม่อนมานั่งรอมารดาที่ห้องรับแขกช่วงนี้จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่สองหึงผ้าแพรกับเพื่อนสาวของตนเธอเคยหึงจนเป็นบ้าคราวนี้จะเป็นบททดสอบว่าตัวสองจะมีสติมากพอหรือเปล่า สองขอภาวนาว่าขอให้มีสติตลอดจนกว่าเพื่อนของผ้าแพรจะกลับไป เสียงรถดังเข้ามาจอดในบ้านเรียบร้อยแล้วสองกับฝาแฝดอีกคนที่อยู่บนเป้อุ้มเด็กจึงรีบออกไปต้อนรับคนที่รอคอยอยู่ หาแม่ หาแม่ เด็กฉลาดร้องหาแม่พระแพรของตัวเองทันทีใบหม่อนงอแงจะโผล่เข้าหาแม่พระแพรแลบลิ้นใส่ลูกแต่มือก็รับลูกสาวเข้าไปอุ้มอยู่ดี ทำไมไม่ไปอยู่กับเขาแล้วล่ะมาหาแม่ทำไมหึ พระแพรยังอดน้อยใจลูกสาวไม่ได้เชอะน่าจะหนีไปสักอาทิตย์แต่พอคิดอีกทีคนที่จะขาดใจตายก่อนก็น่าจะเป็นพระแพรนี่แหละเพราะทนคิดถึงลูกไม่ไหวไม่ใช่ใบหม่อนหรอกที่ขาดใจ สองฟังก็ได้แต่ยิ้มมองแม่ลูกเขาคุยกันเห็นภาพในอนาคตที่สองกลับมาจากทำงานพระแพรอุ้มใบหม่อนออกมาต้อนรับตัวเองแล้วแม่กับลูกก็หอมแก้มเธอคนละข้าง ดูสิใบหม่อน มีคนบ้ามายืนยิ้มคนเดียวอยู่ตรงนี้ด้วย ผ้าแพรหมั่นไส้คุณสองซะเหลือเกิน คงคิดเป็นตุเป็นตะแล้วละสิ ฝันไปเถอะ แยกกันอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ ไม่มีทางที่คนแบบผ้าแพรน่ะจะยอมกลับไปใช้ชีวิตกับเขาด้วยหรอก ฝันไปเถอะเจ้าหมาโง่ มีคนช่างจินตนาการด้วยนะใบมอน โถ ตอนเนี้ยลูกก็ไม่เข้าข้างหมาตัวนั้นแล้ว ผ้าแพรอยากจะหัวเราะให้ฟันร่วง กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ